สวัสดีครับแหม ยิ้มสวยๆกับแดดแรงๆครับที่สนามทดสอบ ยางและล้อแห่งชาตินะครับเดี๋ยวผมชื่อเต็มๆเดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันนะชื่อเขาจะค่อนข้างยาวนะครับ ก็สนามนี้เป็นสนามที่ดีนะครับเราอยู่กับรถที่ เราเคย พาไปดูรอบคันมาแล้วนะครับแล้วก็ พาไปรีวิวรอบคันมาแล้วครับว่าเป็นยังไงบ้างมีฟังก์ชันอะไรต่างๆนานาได้นะครับเอาสั้นๆตัว neta GT นะครับเป็นรถ สปอร์ตคูเป้นะครับสองบวกสองที่นั่งนะครับก็คือสองหน้าแล้วก็สองหลังก็คือนั่งได้นะ แต่ว่าเป็นสองประตูแต่นั่งได้สี่ที่นั่งนะครับ ตัวที่เราขับอันนี้จริงๆแล้วมันจะมีสองตัวนะครับมีตัว Performance นะครับกับตัว Long Range นะครับเราได้ตัว Long Range มาจะเป็นสีฟ้านะครับเดี๋ยวได้ตัว Performance เนี่ยจะเป็นตัว สีแดงนะครับแต่ว่าระยะการขับเนี่ยจะน้อยกว่าคันนี้นะครับเราเลย เอาคัน Long Range มาลองดูนะครับเป็นตัวเริ่มต้นแต่บอกกันเลยว่า หลังจากที่ดูรีวิวทั้งหมดแล้วคันนี้ไม่มีขายนะครับแต่ว่าเอามาเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองว่า Neta นอกจากมีแค่ Neta V Neta วี ทู ที่เราจะได้เห็นเลยไปเร็วๆนี้แล้วเนี่ย เขาก็มีตัวสปอร์ตแต่จริงๆเขามีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว เอส ยู วี หรือว่าเป็นตัวแวนหรือเป็นหลากหลายรุ่นนะครับเขาก็เลยนำตัวนี้มาให้ลองดูว่า Neta ก็สามารถทำรถดีๆได้นะครับแต่ก่อนอื่น ไปลองขับดูครับว่าที่นี่เขาจัดสถานี ให้ยังไงบ้างไปดีกว่าครับ
ตรงนี้จริงๆเขาเคลมไว้ที่หกจุดห้า
อ่า อ่าฮะ
คันนี้ครับ
หกจุดห้าอันนี้คือ
หกจุดห้า
ก็แล้วแล้วแต่ว่าบางคัน
ก็
ตอนเรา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 ลองนั่งคนเดียว
นั่งคนเดียวอ่ะ
อ่า
ไปไปถึงแต่ว่าสามคนเนี่ยที่จับกันเลยครับอย่างที่ที่พี่รอบที่แล้วของกลางปีออนไลน์เขามาจับเขามีตัวเครื่องวัด
อ่า อ่า อ่า
มันก็จะตกอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดจุดสอง
ก็ถือว่าโอเคอยู่
เพราะว่ามาสามคนครับรอบที่แล้วมาพี่กายด้วยพี่กายก็จะตัวใหญ่หน่อย
เออมาสามคนอยู่ อาร์อีก
อ่าพี่อาร์ตใช่แล้วก็มีผม
อาร์ตอีกอะ
สามคนก็น้ำหนักเยอะหน่อยก็ไปอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ครับ
เจ็ดจุดสองก็ประมาณนี้นะ
อ่าอันนั้นมีเครื่องวัดมาเลย
อาร์ตขับเหรอคะ
อ่า
พี่อาร์ตขับใช่ครับ
อ๋อไกล
อ่า
อ๋ออ่า
นั่ง
ใช่ครับอ่าโอเคอันนี้เดี๋ยวเราลองได้เลยครับ
นะก็จะลอง ก็เป็นโหมดสปอร์ตนะครับลองดูว่าเป็นยังไงบ้างไปอันนี้เรากดถึงตรงไหนอ่ะ
ก็ศูนย์ถึงร้อยครับอันนี้คือ
แล้วก็
พอถึงร้อยก็ถอยค่ะ
แล้วตรงไพลอนอันกลางนั้นนั่นคือ
ประมาณร้อยจะอยู่ประมาณที่ไพลอนเลยครับอยู่ประมาณไพลอนแต่ว่าถ้าเลยไปสุดตรงธงแดงครับที่เราบังคับให้ยกเลยตรงนั้นอ่ะที่เขาทำกันไว้ก็ประมาณร้อยห้าสิบครับ
อ๋อโอเค อืม อืม อืม
อ่า
ไปพร้อม
ครับ
ไปเลยครับปื๊ด อืม
ตอนนี้คันสีฟ้าได้ออกจาก ร้อยกว่า
อืมร้อยกว่า อือ แต่ถ้าเป็น Launch Control
เป็นร้อนก็มันก็จะกระโดดออกหน่อยก็จะเร็วหน่อย
ก็จะเร็วขึ้นกว่านี้หน่อยหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม อันนี้เราจะเข้าโค้งที่ความเร็วสองร้อย
<laughs> ไม่ถึงครับ
ไม่ ไม่ถึง
จริงๆโค้งนี้รับมากครับรับ
นะ
รับจริงๆครับ สนามเขาดีมากครับ
อืม
เป็นโค้งกลับรถที่ smooth
อืม
ยาวเลยครับ ก็พอจบทางตรงเรามาตรงนี้ครับเราก็จะมาเข้าสู่ตัว
อ่าฮะ
station ต่อไปคือตัว slalom ครับตรงนี้
สลาลอมนี่แหละครับ
ก็ตรงเนี้ยเราให้ความเร็วอยู่ที่สักห้าสิบครับ
ห้าสิบ
ใช่ครับ
อืม
พอ slalom ปุ๊บมันจะต่อเนื่องด้วยตัว
ตาย
lane change เองเลยครับ
อืม อันนี้บอกก่อนนะครับว่ามันเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ มันยังมียังไม่ชินสักเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูว่า feeling เป็นยังไงอันนี้โหมดสปอร์ตเนี่ยมันจะตึงๆมือหน่อยนะครับ เราเลี้ยวขวาแล้วไม่ชินว่ะ เฮ้ยความเร็วหกสิบก็ยังโอเคอยู่นะ อันนี้เป็นสองขยักใช่ไหม
ใช่ครับเป็น lane change ครับ
เป็น lane change ลองดู
ปึ๊บ
ความเร็วแปดสิบเกินด้วย อืม
โอเคเดี๋ยวเราไปทางขวาครับไป station ต่อไปครับ
อืม
อ่าเป็นการลองเบรกครับตรงเนี้ยไอเดเบรกในที่เนี้ยคือเราจำลองสถานการณ์ในเรื่องของพื้นผิวครับที่มันเป็นอ่าถ้าเปรียบเทียบก็คือประมาณ
อืม อืม
snow ไอที่แจ้งเตือนตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องตกใจมันเป็นในเรื่องของตัวเหมือน learning ในเรื่องของเวลาเราขับขี่แล้วแบบว่าขับขี่ผิดปกติครับ
อ๋อเขาเตือน
มีการเตือนรวมถึงสั่นรู้สึกใช่ไหมครับสั่นที่เบาะ
เออสั่นด้วยเนาะ
ใช่ครับจะสั่นที่เบาะด้วยแล้วก็มีการแจ้งเตือนมา
<laughs> เออ เออ
ก็อารมณ์ประมาณว่าขับขี่ไม่ปกติครับไม่เหมือนซ้ายครับซ้ายอ่าไม่เหมือนเขาเรียกว่าไม่เหมือนการขับขี่ของปกติทั่วไป
อ๋อ อ๋อ
มีการคุกควักคุกคักไปเงี้ยก็จะมีการเตือนว่าเราหลับในหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอ่าสั่นที่เบาะ
อ๋อเออเออเออโอ้มีนมเหมือนมีเบาะเบาะนวดด้วย
<laughs> ใช่ครับจะอืดอืดอืด
โอ้ ได้รับเลยด้วยอ่ะ
โอเคครับ ก็อย่างเมื่อกี้อธิบายต่อในเรื่องของตัว
อ่า
station เปียกของเราครับจำลองเขาบอกว่าเทียบเท่ากับตัววิ่งบนหิมะเลยครับไปทางดูนู้นครับ
อ่าฮะ อื ม
ก็มันเป็นพื้นผิวเซรามิกแล้วก็ฉีดน้ำลงไปตลอดมีน้ำเลี้ยงตลอดเป็นแผ่นฟิล์มเลยครับ
อืม โอเค อันนี้เราก็ยังอยู่ในโหมดสปอร์ตอยู่
ครับ
เราใช้ความเร็วที่ห้าสิบ
ห้าสิบครับ
ห้าสิบแล้วเราไปเบรกตรง pylon อันกลางเหรอ
ตรงกลางครับระหว่างที่เราลุยน้ำไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ
อ่าเดี๋ยวนะ
อ่า
ชะลอชะลอชะลอ
อาจจะเติมเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้ครับ
โอเคประมาณห้าสิบนิดๆนะครับ
อ่า ได้ครับ อ่า
อันนี้ยังไม่รู้สึกว่ามันลื่นใช่
ตอนนี้ยังไม่รู้สึกครับ แต่เราลองเบรกเราจะรู้เลยว่ารถลื่นครับ
เบรกตรงนี้เลยใช่ไหม
เบรกได้เลยครับ
โอ้
มันไม่อยู่เพราะพื้นมันลื่นมาก
อืม แต่ที่สำคัญเลยคือ รถมันตรงมากอ่ะ
ใช่รถมันไม่ไม่เป๋อ่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
ครับ
ถ้าเกิดคุณเข้าใจว่าบางทีเราไปเหยียบน้ำมันหรืออะไรบนพื้นถนนจริงอ่ะ
อ่าใช่ใช่อารมณ์นั้นเลยครับใช่ครับ
มันจะมีอาการตุปะตุเป๋ไปเออแต่นี่นิ่งมาก
อ่าแล้วเราก็ออกสุดตรงนี้ครับตรงลูกศรเสร็จแล้วเราก็กลับรถมาทีรอบต่อไปครับเราก็จะขับมาแต่ว่าเราวิ่งย้อนกลับมาเลยลายนี้เหมือนเดิมแต่รอบเนี้ยอยากให้ให้พี่ๆหรือพวกสื่อพี่สื่อทั้งหลายเนี่ยลองดูครับเลยในเรื่องของขับมาลองมองปล่อยพวงมาลัยครับประคองเบาๆ
อืม อืม อ่าฮะ อ
ลูกค้าจะรู้สึกเลยืว่า
ม
รถไม่อะไรเลยเมื่อกี้พี่จับไว้ถูกไหมครับ
อ่าใช่
แต่รอบเนี้ยเราลองประคองเบาๆ
เอ
อ่าหรือลองแบบปล่อยหลวมๆเลยดูก็ได้ครับ
๊
รถไม่ออกจริงรถจะนิ่งมาเลยอ่า
อันนี้เขาบอกนะว่าเขาให้ให้ดูที่ตัวรถว่าตัวรถเขาช่วยเหลือเยอะนะแต่ถ้าเกิดเกิดเหตุจริงๆเนี่ย
อ่าครับ
จับไว้ดีกว่า
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
นะครับแต่ให้เราดูว่าตัวรถมันนิ่งมาก ก็ไปเบรกที่จุดเดิมเหมือนกัน
ใช่ครับหรือจะลองส่องขยักก็ได้ครับพอเข้าไปสักห้าสิบก็มันลุยน้ำมันนิดนึงก็
อ่า
ลองได้ครับให้ล้อเปียก
ปึ๊บ ปล่อยเลย
อ่าเห็นไหมครับรถมัน
ถึงตรง
เออ เฮ้ยตรงจัดอ่ะ
อ่าต่อให้ให้พี่ๆเหยียบออกไปเท่าไหร่ตัวพวก
อ๋อเออ
traction ก็ไม่ไม่ฟรี
ไม่ฟรี
ใช่ครับลองดูทีได้ครับยังยังมีอยู่ตรงนี้
อันนี้ อ่าเราลองตุปะตุเป๋ซ้ายขวาซ้ายขวากระทืบเบรกเลยนี่เหยียบสุดแล้วนะ นี่แบบเกร็งสุดแล้ว บ้า เฮ้ย มันเหมือนเราอยู่ในรางทามิยานะ
ครับ
นิ่งตรงมากเลยนะ
<laughs> โดนบีบใช่ครับ
เออแปลกแฮะ เออไม่น่าเชื่อ เอ้ถ้าเป็นอันอื่นมันก็จะมีอาการ มีอาการอ่ามันจะสายนิดหน่อยให้เราพอไอ้นี่เอออะไรนี้ถือว่านิ่งมาก
อาจจะส่ายไปมือนิดนึง ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
นี่ก็จะมา Station Handling ครับ
handling
ก็จำลองสถานการณ์
อือฮึ
ก็เหมือนคล้ายๆขับจิมคาน่าครับโค้งซ้ายโค้งขวาชวัดเฉวียงไปมา
อืม อ่า
ดูในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่พวงมาลัยการตอบสนองการเข้าโค้งยังไงนะครับ
อื ม
อ่าก็ถูกจำกัดไว้ที่ห้าสิบเหมือนกันครับแต่ก็
ห้าสิบเหมือนกัน
ถ้าเราไปอยู่ก็เพิ่มนิดหน่อยได้ครับ
อืม
อ่า ลองดูครับ
ไปลองดูกันนะครับ เร็วไม่กลัวครับกลัวหลง
<laughs> ไม่ลงครับ
อ๋อไม่หลงอันนี้คือตามตาม
ตามลายเราบีบไปแล้วครับ
อ่าตามลายเลย
อ่า เราตั้งไพลอนบีบไว้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้งขวาครับโค้งขวายาวๆใช่ครับ
โอ้โหโค้งสองสองอันด้วย โอ้โห
อ่าหักหมดแต่ไม่ไหลครับ
อ๋อ
อ่าสายยาวครับ
อ่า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 
อ่า แล้วก็โค้งยาวๆครับ
โอเคนะเตือนอีกแล้ว
เตือนครับ
เออว่ะ อืม แม่ ทีมนี้นะเขาก็ช่างตั้งไพลอนนะหลอก กรอกกลางโค้งขยึกขยักอีกนะ อ่า อืม เอ๊จะชมรถหรือชมผิวแท็กเดียวนะ
เนียนมากผมบอกเลย
โห บอกเลยครับว่าเจ้า neta GT นะครับคันนี้เป็นตัว Long Range นะครับ เป็นตัวที่ ขับเคลื่อนได้ยาว <laughs> ไม่ยาวอ่ะ ขับเคลื่อนได้เยอะกว่าตัวที่เป็นตัว Performance นะครับ ก็ เอามาลองให้ดูครับ เพราะว่าไม่มีขายนะครับ ลองให้เห็นว่า neta GT ก็ขับดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโค้งนะครับ เบรก slalom lane change หรือแม้แต่เบรกในทางลื่นที่แบบว่าลื่นมากๆเลยนะ รถมันก็สามารถ นิ่งเห็นไหมผมขออนุญาตนะคือต้องปล่อยมือให้ดูเลยว่าพวงมาลัยเขานิ่งจริงๆแล้วตอนเบรกในทางที่แบบว่าลื่นๆหรืออะไรเงี้ยนะครับ ระบบฟังก์ชันอะไรต่างๆ ระบบความ safety ของเขามีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็หวังว่าเร็วๆนี้นะครับทาง neta จะนำตัว neta GT มาขาย บ้านเราบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยทั่วโลกเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ อยากให้มีพวงมาลัยขวาเข้ามาขายบ้างนะครับ ก็อันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ neta ว่า neta เขามีเทคโนโลยีมากมายครับ แต่ใครที่เป็นลูกค้า neta V หรือว่าตัวรุ่นใหม่ก็ตามครับ neta วี ทู นะครับ ก็ไปได้ที่โชว์รูมของ neta ทั่วประเทศนะครับ ไปลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ แต่สำหรับตัว neta GT คงไม่มีโอกาสได้ลองนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง neta นะครับที่นำรถ neta GT มาให้เราลอง ทั้งๆที่รู้ว่าไม่มีขายในประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ ไปละ อ๋อลืมไป อันนี้พวงมาลัยซ้าย